หอยเลยพี่น้องเอ้ย สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้มาเตเว่นจังหน่อยครับกับบอเตเว่นนะครับ มาพบพอกันคือเก่าครับกับนักล่าปลากระป๋อง นี่ครับหายเฮามื้อนี้ มื้อนี้บ่ได้เล่นทางบกนะครับมื้อนี้เล่นทางน้ำครับ <laughs> เพื่อพี่น้องสงสัย มื้อนี้มาใส่อย่างกับมุ้งมุ้งกุ้งครับพี่น้อง แต่บ่รู้ว่ามันสิมานบ่ตอนนี้ก็เวลา ห้าโมงครึ่ง เกือบหกโมงแล้วครับเออหาเกือบหกโมงหกโมงแลงนะครับ เดี๋ยวไปติดตามกันครับเดี๋ยวผมสิใส่เบิ่ง น้องนี้ก็เป็นน้องอีหยังผมก็ไม่รู้ครับเพราะว่าผมบ่แม่นคนพื้นที่ <laughs> ผมเห็นมัน หน้ามันงามครับผมก็เลยมาลองเบิ่ง เดี๋ยวไปติดตามกันครับ นี่ก็เวลาเขาใส่ก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ นี่ เขาก็เอา อาหารเขา สูตรเหยื่อนี่ผู้ใดถ้าผู้ใดอยากรู้สูตรเหยื่อก็ คอมเมนต์มาด้วยครับเดี๋ยวผมสิ อันบอกสูตรเหยื่อ นี่ห้ำเขานี่แหละครับ แต่มันมี อันส่วนผสมหลายอย่างอยู่ครับ ไปครับเดี๋ยวไปใส่กันครับ พอแล้วตัดออก เดี๋ยว ใส่เหยื่อพี่น้อง มาใกล้หน่อยสิเขาฟังไม่ได้ยิน นี่ครับเหยื่อเขาก็จะเป็นนี่เลยครับนี่ หำหำหำ ผมเป็นหำเลยครับหำ <laughs> หำเลยครับ เอาไปคอก คอกใส่ โอเค ไปครับ ครับพี่น้องผม วันนี้ก็ทำการ ใส่แล้วเลยด้วยครับ อัน มุ้งมีอยู่แค่หาหลังนะครับ ก็ เพิ่งสั่งมา สั่งมาแล้วก็เอามาทดลองเบิ่งครับว่ามัน มันสิถือคือจังเขาเจ้าบอกก็เห็นในอัน YouTube คือกันแหละครับ ว่าใส่เหยื่อนั่นเหยื่อนี่เอามุ้งใส่ จังสันจังซี่ก็เลยทดลองเฮ็ดเบิ่งคือเขาเจ้า ว่ามันสิถือบ่ตอนนี้ก็ใส่เสร็จเรียบร้อยแล้ว ครับ ถ้าอย่างไรก็ทารุ่นมื้อเช้าด้วยครับว่ามันสิมีแต้มมี พอได้ก้อยพอได้ป่นบ่ <laughs> โอ้แต้มอย่างไรเพราะมื้อนี้ลงลงน้ำครับบ่ได้ลงบ่ได้ทางบกทางน้ำมื้อนี้ กุ้งครับกุ้งครับผม เดี๋ยวจังไรก็ติดตามกันครับ ไปครับ สวัสดีครับพี่น้องผม สวัสดีตอนเช้าๆครับ วันนี้ก็ หนาวด้วยครับมื้อนี้ เช้าแล้วครับ <coughs> มาถึงน้องแล้ว ตอนนี้ก็เวลาประมาณ ตีห้า ห้าสิบหรือว่าหกโมงเช้าครับ ตอนนี้ บ่ทันแจ้งดีครับ ตะเวนกำลังขึ้นออกแดงๆจังหน่อย ครับ สิมีแต้ม มีเข่าให้บ่เนาะครับกุ้ง ครั้งแรกเลยครับที่ใส่นี่ <laughs> บ่เคยใส่เถื่อครับตั้งแต่ หาอยู่หากินมา เห็นเขาใส่แล้วมันเป็นตะคือนะครับ ก็เลยมาลองเบิ่ง ว่ามันสิคือคือเขาบ่ ครับ จังไดก็ ฝากช่องหน่อยด้วยครับ ฝากกดแชร์กดไลค์ กดติดตาม กด ซับสไครบ์ ให้นำครับเพื่อเป็นกำลังใจ ในการเฮ็ดคลิปต่อๆไปครับ ครับไปลุ้นไปชมกันครับว่ามันสิถืกบ่ มันสิพอได้ป่นได้ก้อยบ่มื้อเช้านี้ แต่ว่า มือ วางแลงใส่แล้วกลับไป แม่บ้านก็ซื้ออัน แป้งไว้ทาแล้วครับ <laughs> แป้งเอาไว้ชุบแป้งทอดว่าซั่น <laughs> ปรุงบ่ทันได้เลยครับซื้อแป้งไว้ทาแล้วโอ้จักสิว่าจั่งใด ครับจากนั้นก็ ไปลุ้นกันครับ ครับพี่น้องอันแรก พอได้อยู่ครับผมน้อยนึง ไอ้สาวกูโตอยู่ นะครับไปเบื้องหลังต่อไปครับ อันที่สองของเรา เฮ้ยพอได้ก่อยปะเนาะพี่น้อง เข้าหน่อยแต่เนาะอันแรกมาหัน อีกอันหนึ่งผมก็บ่เคยใส่น้ำเด้จังซี่ จักสิแม่นสูตรนี่บ่บุที่เขาใส่กัน ได้ยินเสียงอยู่ครับพี่น้อง อุ้ยมีแต่หอยเลยพี่น้องเอ้ย แต่พอมีอยู่ครับ พอมีอยู่พอมีอยู่ ขาวๆนะครับเดี๋ยวผม เอาขึ้นก่อนครับ ครับพี่น้อง พอได้อยู่ครับ นี่หอยน้ำ หอยหลายๆครับพี่น้อง อันสุดท้ายของเรา นกเป็ดน้ำ นกเป็ดน้ำพี่น้อง บินสดๆเลย อันสุดท้าย จะคือไหมนอ คือบ่ค่อยเข้าวะพี่น้อง เหยื่อบ่ค่อย ดีบ่ ลงหมองไส้พี่น้องทางนี้ทางนี้ ถึกปลาพี่น้องโอ้ย ถึกปลาบูบักใหญ่เลยครับ ว่าอยู่มันคือบ่มี ปลาบูมันกินครับถ้าได้เขาปลาบูเขานี่สิมันสิบ่ค่อยเข้าครับ อู้ย ถึกปลาบูครับพี่น้อง โอ้ ตกใหญ่แล้วปลาบู เออแต่แต่ เพราะว่าถ้าอันไหนที่มันปลาเขานี่มันสิ กินกุ้งเบิดครับ ซุ่ม ปลาบูมากินกุ้ง ครับไปสรุปผลกันครับ ครับพี่น้องผม อันนี้อันแรก อันแรกพอได้อยู่ครับอันแรก พอได้อยู่จากหน่อย อันที่สอง เอ้ยพี่น้องเอ้ย คือบ่ค่อยเข้านี่ นี่ นี่สาม สี่ อันสุดท้ายครับนี่ ปลาบูเขาครับ โอ้แสดงว่ามันเขาลายอยู่ตัวนี้ แต่ว่าอัน ปลามันกินครับปลาบู มี ใส่หาหลังเลยครับ ใส่แค่หาหลัง ครับ พี่น้องผม <laughs> บ่ค่อยมาเท่าไหร่ครับพี่น้อง เป็นยังไงวันนี้มันคือบ่ค่อยเข้าบ่ เข้าปลาบู ครับ จังไดก็กราบขอบคุณ สำหรับอันผู้ที่มาติดตามมารับชมเลยครับ ขอบคุณหลายๆครับ ก็ คลิปนี้ก็เป็นคลิปทดลองครับ คลิปทดลองชื่อว่ามันสิเข้าคือจั่ง เขาเฮ็ดเขาอันนี้บ่ครับ ก็ สรุปผลว่าก็ พอได้อยู่ครับ พอได้ชุบแป้งทอดอยู่ <laughs> แล้วก็ได้ปลาบูตัวหนึ่ง ปลาบูตัวใหญ่อยู่ครับปลาบูโอ้ เสียงปลาบอนนะ ปลาบูตัวใหญ่อยู่ครับตัวหนึ่ง ปลาบูพอได้ปนพอได้ หนึ่งครับ ตัวใหญ่ตัวใหญ่ครับปลาบูถ้าปลาบูบ่เข้านี่มันสิเข้า กุ้งก็สิหลายครับอันนี้ปลาบูมันเข้ามันมันกิน มันกินกุ้งครับ กินกุ้งในมุ้งเรา ครับจั่งใดถ้า ผู้ใดมักคลิปนี้ก็กดแชร์กดไลค์ กด ซับสไครบ์ ให้นำเด้อครับ แล้วก็ คลิปหน้า ผมสิไปเฮ็ดหยังก็กดกระดิ่งกดติดตามไว้ มันจะได้แจ้งเตือนอัน โทรศัพท์พี่น้องพี่น้องก็จะได้รับชมก่อนหมู่ <laughs> ขอบคุณหลายๆครับ ที่รับชมมื้อนี้ อันนี้ก็เป็นคลิปทดลอง เดี๋ยวจังไรก็พ้อกัน อัน พ้อกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ